สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ ครบรอบ สี่สิบแปด ปีเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก บ้างก็บอกว่าเป็นวันมหาวิปโยค บ้างก็บอกว่าเป็นวันมหาปิติ รัฐบาลชุดพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรก ได้กำหนดให้ วันที่ สิบสี่ ตุลาคมของทุกปีเป็นวันประชาธิปไตย รัฐสภาในขณะนั้นก็กำหนดวันที่ สิบสี่ ตุลาเป็นวันประชาธิปไตย ผมเป็นคนในยุค สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ครับ ตอนนั้นเรียนหนังสือ เรียนกฎหมายคณะนิติศาสตร์ปีที่สี่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก อยู่ในเหตุการณ์ ตั้งแต่งดสอบในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีการชุมนุมกันในสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือจากลานโพ สรุปง่ายๆครับ สี่สิบแปด ปี ที่ผ่านมา แทบจะไม่ได้อะไรประเทศนี้ครับ ประชาธิปไตยที่ท่องกันที่ต่อสู้กันมา สี่สิบแปด ปี คนที่ได้เปรียบก็คือ ชนชั้นอนุรักษ์นิยมศักดินานิยม และทุนนิยมขุนนางอยู่ดี ปัจจุบันนี้ประชาธิปไตยยิ่งแย่ ถอยหลังเข้าคลองมากกว่า สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา การสืบทอดอำนาจก็มีเป็นเหมือนเดิมครับ ถนอมประภาสณรงค์ สืบทอดอำนาจจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ปกครองบ้านเมืองโดยระบอบเผด็จการเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบ เป็นรัฐข้าราชการ ปัจจุบันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ได้ผิดแผกแตกต่างจากถนอมประภาสณรงค์สืบทอดอำนาจจากการรัฐประหาร ปฏิเสธไม่ได้ครับดียังไงคุณก็มาจากการรัฐประหาร ทำรัฐธรรมนูญ สืบทอดอำนาจ เอาสวสองร้อยห้าสิบคนซึ่งปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าจะมีสวต้องมาจากการเลือกตั้งแล้วพวกคุณยังถอยหลังเข้าคลอง ให้มีสวมาจากการแต่งตั้งเพื่อยกมือสนับสนุนคุณเป็นนายกรัฐมนตรี สี่สิบแปด ปี ไม่ได้อะไร สิบสี่ ตุลามีวันเดียวครับมีวันเดียว คือวันที่ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก คือวันนั้นล่ะครับ หลังจากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่แต่ละคนได้เข้าไปสัมผัสแต่ละมุมมอง แต่สรุป ตรงกันก็คือว่า สิบสี่ ตุลามีความรุนแรงเกิดขึ้นมีการเข่นฆ่านักเรียนนักศึกษาประชาชน จากชนชั้นผู้ปกครอง ปัจจุบันก็เหมือนกันครับ มีการจับกุมคุมขัง สิบสาม กบฏ สมัยก่อนเรียกอย่างนั้น เดี๋ยวนี้ก็มีการจับกุมคุมขังลูกหลานของเราด้วยข้อหาที่เปลี่ยนไป สมัยก่อนเป็นกบฏเป็นคอมมิวนิสต์สมัยนี้ก็ผิดหนึ่งหนึ่งสองเปลี่ยนไปครับ เหตุการณ์ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งๆที่เทคโนโลยีปัจจุบันมันรวดเร็วมาก มีมือถือมีอินเทอร์เน็ตมี Twitter มี Facebook มี Instagram มี YouTube เยอะแยะครับสมัยก่อน สิบสี่ ตุลาไม่มี การติดต่อสื่อสาร ในการประชุมแต่ละครั้งก็ยาก เหมือนกันแต่ไม่คล้ายกันแต่ไม่คือกัน เหตุการณ์การเมืองของเมืองไทยครับ มันน่าเศร้าสลด ขอสดุดี การเสียสละชีวิตของวีรชน คนเดือนตุลาสองห้าหนึ่งหกและวีรชนทุกเหตุการณ์ ที่เสียสละตนเองเพื่อพลีชีพเพื่อประชาธิปไตย แต่ผลสุดท้ายคนที่เสวยอำนาจก็คือ คนที่อยู่ในฟากฝั่งของเผด็จการอยู่ดี ต้องตั้งสติกันครับ ถ้าเราอยากจะให้ประเทศชาติมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยต้องกำจัดกลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มไดโนเสาร์กลุ่มศักดินาขุนนางขุนศึกทั้งหลาย ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันก็จะวนเวียนซ้ำซากมายึดอำนาจอยู่อย่างนี้ คน สิบสี่ ตุลาหนึ่งหกถ้าเรียนปีสี่นิติศาสตร์เมื่อปีสองห้าหนึ่งหก เราจะอายุเข้าเจ็ดสิบแล้วครับ อายุไม่น้อยนะครับ จากวัยรุ่นยี่สิบกว่าปีสิบกว่า สิบแปด สิบเก้าปีในอดีตเมื่อปีสองห้าหนึ่งหกเดี๋ยวนี้เราเข้าวัยชรา เพื่ออยู่จะดูประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยยิ่งดูเท่าไหร่ยิ่งโศกเศร้าเสียใจ วันนี้ถึง อยากจะมาพูดอีกครั้งหนึ่ง ผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้สั่งการให้กรมวิชาการเขียนตำรา สิบสี่ ตุลาหนึ่งหกและ หก ตุลาหนึ่งเก้า ไม่สำเร็จครับ ไม่สำเร็จมีคู่ขัดแย้งกันมากเหลือเกิน เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาหนึ่งหก น่าจะเป็นการอภิวัตในการลุกขึ้นสู้ของนักเรียนนักศึกษาประชาชนต่ออำนาจผู้ปกครองที่ไม่เป็นธรรมแต่เขียนไม่สำเร็จ เขียนไม่สำเร็จเพราะบ้านเมืองนี้เป็นบ้านเมืองที่ชนชั้นปกครองชนชั้นนำไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอยากจะถอยหลังเข้าคลองอยากจะย้อนหลังไปสู่อดีตเป็นร้อยร้อยปี ประชาชนก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ชนชั้นปกครองไม่ว่าใครทั้งสิ้น รัฐราชการศักดินาขุนนางขุนศึกทั้งหลายไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตนเอง ดูถูกประชาชน เพราะฉะนั้นการต่อสู้ยังมีต่อไปครับ ผมจึงขอมาพูดด้วยใจจริง ไม่ต้องการรื้อฝอยหาตะเข็บ แต่ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่า บัดนี้เดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็ยังไม่เป็นประชาธิปไตยครับถูกครอบงำโดยกลุ่มอนุรักษ์นิยมศักดินานิยมขุนนาง ขุนศึกรัฐข้าราชการยังดำรงอยู่พี่น้องประชาชนยังไขว่คว้า หาประชาธิปไตย ยากยิ่งจริงครับต้องสมานสามัคคีกันนะครับ ต้องตัดสินใจเด็ดขาด หากมีโอกาสในการเลือกตั้งครั้งต่อไปต้องสกัดไม่ให้พวกที่สืบทอดอำนาจหรือพวกกลุ่มอนุรักษ์นิยม นายทุนขุนนางศักดินา ไม่ให้มีอำนาจ ในการปกครองโดยการไม่เลือกฝ่ายเขา มาเลือกฝ่ายประชาธิปไตย จึงคงส่งความปรารถนาดีให้แก่ บรรดามิตรสหายทั้งหลายทั้งปวงที่ร่วมเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก หก ตุลา หนึ่งเก้า และบางคนได้เข้าป่าไปจับปืนร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยต่อสู้เพื่อให้ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตย จงมีสุขภาพแข็งแรงครับอยู่ดูลูกหลาน ทำการเปลี่ยนแปลง ปฏิรูปประเทศไทยไปสู่ สังคมที่น่าอยู่ ขอให้รักษาสุขภาพทุกคนนะครับ ขอให้รักษาสุขภาพและมีความรักสมัครสมานมีอุดมการณ์ประชาธิปไตยแม้จะคิดต่างกันบ้าง สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก เราคิดเหมือนกันแต่บางคนเดี๋ยวนี้เราคิดต่างกันแต่ประชาธิปไตยผมหวังว่าหน่อเนื้อของ สิบสี่ ตุลาคงจะไม่ลืม ขอให้ทุกท่าน รักกันสามัคคีกันครับ สู้ๆต่อไป สวัสดีครับ